สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ ใน อี พี นี้นะครับก็อยู่กับผมอีกเช่นเคย กับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ปี สองพันยี่สิบสาม ณ กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ซึ่งเป็นเกมการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติพม่า โดยสาวไทยนะครับได้คว้าชัยชนะมาได้ในนัดแรกต่ออินโดนีเซีย สามต่อศูนย์ เซต โดยสกอร์อยู่ที่ ยี่สิบห้าต่อแปด เซตที่สองนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าต่อแปด และก็เซตสุดท้ายนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าต่อหก โดยใน อี พี นี้นะครับผมจะได้รวบรวมคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับ ที่พวกเขามีความคิดเห็นต่อเกมที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติพม่าไปได้ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยนะครับ โดยชาวเวียดนามท่านแรกนะครับ ได้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ไม่ใช่งานยากสำหรับทีมชาติไทย ในการเอาชนะอินโดนีเซีย โดยใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ยังไม่ได้ใช้งานอัชราพรและทัดดาวเลย ใช้งานวลิศราและดารินลง สลับกัน แต่ในนัดนี้เหมือนพวกเขาแค่มาเดินเล่น พิมพิชยาก็สุดยอดมาก ในส่วนของชัชจุออนนั้นก็ยังไม่ค่อยได้รับการจ่ายบอลสวยๆมากเท่าไหร่ แต่เธอก็เล่นได้ดีมาก ในส่วนของอินโดนีเซียนั้นพอไม่มีมังกานัง และอามาเรียแล้ว ในการโจมตีก็จะดูอ่อนแอลง ก็ถือได้ว่าเล่นแย่ทุกตำแหน่ง เมกาวาตีก็คือดาวจรัสแสงในฝั่งของอินโดนีเซีย ในส่วนของคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ ก็ได้มาบอกว่า ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไปอย่างง่ายดาย ถึงแม้ว่าอัชราพรและทัดดาวของพวกเขาจะยังไม่ลงสนามก็ตาม ชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับ ก็ได้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เวียดนาม อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ ต่อให้ใช้ผู้เล่น สิบแปด คน ลงสนาม พวกเราก็ยังไม่สามารถต้านทานมือเซตของทีมชาติไทยเอาไว้ได้ มันน่ากลัวมากจริงๆ ในส่วนของคอมเมนต์ต่อมานะครับ โดยชาวเวียดนามนะครับได้มากล่าวเอาไว้ว่า การเซตบอลของโสรยาก็ยังไม่ดีเท่ากับพรพันธ์ ในการจ่ายบอลส่วนใหญ่ยังติดบล็อกสองคนอยู่ แต่เนื่องจากทีมชาติไทยนั้นมีประสบการณ์สูง จึงทำให้พวกเขานั้นสามารถรับมือได้ดี ก็ดูเหมือนว่ามือเซตของทีมชาติไทยนั้น จะยังตามไม่ทันโมเมนตัมของชัชจุออนมากเท่าไหร่ แต่ว่าชัชจุออนก็ยังรับมือได้ด้วยประสบการณ์ของเธอเอง มุมมองถัดมานะครับได้บอกว่า การไม่มีพรพันธ์ก็ไม่ได้ทำให้ทีมไทยอ่อนแอลงไปเลย โสรยาก็สุดยอดเช่นกัน ในส่วนผู้เล่นเบอร์ใหม่เบอร์สิบเอ็ด ก็ต้องบอกได้เลยว่าเธอเล่นได้ค่อนข้างดีเสมอเลยทีเดียว คอมเมนต์ต่อมานะครับก็ได้บอกว่า แม้ไทยจะงานเบาเหมือนขนนก แต่ว่าอย่างไรก็ตามในการจ่ายบอลของโสรยานั้น ก็ยังไม่ราบรื่นเหมือนกับพรพันธ์อยู่ ก็หวังว่าเวียดนามจะใช้ประโยชน์จากมันได้นะ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ทีมสำรองชุดนี้ ถ้าหากเจอกับเวียดนาม ไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะเวียดนามได้หรือเปล่า และก็มีชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับมากล่าวเอาไว้ว่า นัดชิงชนะเลิศ เวียดนามจะได้พบกับไทย ฉันหวังว่าเวียดนามจะเอาชนะทีมชาติไทยไปได้นะ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า อย่าเพิ่งรีบร้อน ความบาดหมางในรายการสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย ยังคงรออยู่ หม้อไฟไทยมันมีรสเผ็ด และก็กลืนยากมาก และคอมเมนต์ต่อมานะครับ ก็ได้มาตอบคอมเมนต์ข้างต้นว่า นัดชิงชนะเลิศเวียดนามที่จะพบกับไทย มั่นใจได้เลยว่าไทยจะชนะ สามต่อศูนย์ เซตอย่างแน่นอน ถัดมานะครับบอกว่าทีมชาติไทยยังคงนิ่งกว่าพวกเรา และก็ได้มีชาวเวียดนามอีกท่านนะครับมาตอบกลับว่า ดูเหมือนว่าทีมชาติไทยจะใช้ผู้เล่นหน้าเก่าแค่สองคนเอง และก็ได้มีชาวเวียดนามนะครับมาตอบกลับว่า ทีมชาติไทยใช้ผู้เล่นตัวสำรอง คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ผู้เล่นเยาวชนของพวกเขามีทั้งเก่งกันทุกคน ถึงแม้ว่าตัวหลักของพวกเขานั้นจะยืนเต้นอยู่ข้างสนามก็ตาม แต่ว่าพวกเขาก็ยังคงชนะขาด มันน่าสงสารคนที่ฝันว่าเวียดนามจะเอาชนะไทยไปได้ มุมมองต่อมานะครับบอกว่าต้องยอมรับว่าคราวนี้ทีมชาติไทยนั้นเขามาดีจริงๆ ผู้เล่นเบอร์ สิบเอ็ด ของทีมชาติไทย โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ โดยในแมตช์นี้เธอก็ตบบอลจาก สาม เมตรได้ดีมาก เท่าที่ดูจากการเล่นของทีมชาติไทยแล้ว ก็ยังคงมีคลาสมากกว่าเวียดนาม โดยในมุมมองต่อมานะครับบอกว่าทีมชาติไทยเล่นได้แบบนี้ มั่นใจว่าจะเอาชนะทีมชาติเวียดนามไปได้ ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด หรือไม่ก็ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม หรือ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ อย่างแน่นอน มุมมองต่อมานะครับบอกว่า คุณก็พูดเกินไป อย่างน้อยก็น่าจะได้เกิน ยี่สิบ คะแนน ในส่วนของ สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า น่าจะเป็นของประเทศอื่น น่าจะไม่ใช่เวียดนามนะ เม้นต่อมานะครับก็ได้บอกว่า ในซีเกมทำไมไม่เห็นมีศศิภาพร ที่แข่งขันในรายการสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียเลย และก็ได้มีชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับ มาตอบกลับคอมเมนต์ข้างต้นว่า สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนั้น ไม่ได้ส่งรายชื่อเข้าร่วมแข่งขันในกีฬาซีเกมครั้งนี้ เพื่อให้ทีมไดมอนด์ฟู้ดมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งที่สุด ในการแข่งขันสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียครั้งล่าสุด มุมมองต่อมานะครับบอกว่าในอดีตชัชชุอรก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน เด็กคนนี้เขาจะกลายเป็นผู้เล่นตัวหลัก ในเจเนเรชันต่อไปของทีมชาติไทย แต่ว่าตอนนี้เธอขอตามรุ่นพี่ไป เพื่อฝึกฝนสภาพจิตใจก่อน ในส่วนของเวียดนาม พวกเราก็ควรที่จะส่งผู้เล่นเยาวชน บางคนเข้ามาฝึกก่อน เพื่อที่จะได้มีผู้เล่นตัวหลักเพิ่มขึ้นในอนาคต และก็ได้มีชาวเวียดนามนะครับมาตอบกับคอมเมนต์ข้างต้นว่า ยกตัวอย่างเช่น ชามี ถ้าแอดมินอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ และก็มีชาวเวียดนามนะครับ อีกท่านมาตอบกลับว่า เด็กคนนี้ตัวเตี้ย จึงไม่แน่ใจว่าจะสามารถไปถึงระดับชัชชุอรได้หรือไม่ ในส่วนของเวียดนามก็จะมีชามี ซึ่งเธอก็มีความยอดเยี่ยมอยู่เช่นกัน มุมมองถัดมานะครับบอกว่าประเทศไทยก็ได้มีการสืบทอดผู้เล่นรุ่นต่อไปได้อย่างมีคุณภาพแล้ว และในมุมมองต่อมานะครับบอกว่า น้องสาวที่อายุน้อยที่สุดของทีมชาติไทยนั้น เธอมีเพียงอายุ สิบเจ็ด ปี มีการตบที่เฉียบคมมาก บอลสามเมตร พวกเธอก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ในนัดก่อนหน้านี้โสรยาจ่ายบอลให้ค่อนข้างน้อย แต่ในนัดล่าสุดนั้นซิลิมาก็ได้จ่ายบอลได้อย่างเนียนตา ทำให้เธอตบจนพื้นแทบแตก ในวันนี้หัตถยา พิมพิชยา และชัชชุอรก็ได้พักแล้ว ในส่วนของอัชราพรและก็ทัดดาว พวกเธอก็ได้ออกมายืดเส้นยืดสาย และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายนะครับ ก็ได้บอกว่า ทีมชาติไทยก็ยังคงแข็งแกร่งเช่นเคย เป็นยังไงกันบ้างกับ อี พี นี้ครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณที่รับชมครับ